ก็อย่าลืมนี่ก็กราบสวัสดีสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยเองนะครับ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ในช่องเบคแคสนี่ BESTเกมมิ่ง วันนี้เรามาเล่นไหมครับ เอาชีวิตรอด อี พี ที่สาม ว้าว อย่างว่า อี พี นี้เราจะมาขุดเหมืองเหมือง
แล้วแบบคลิปนี้กูจะถ่ายนานเท่าไหร่
เออ ประมาณสักสิบเก้านาที เฮ้ยสิบสิบเอ็ดนาที นี่พอยเพื่อเนี่ยเหรอ เออ วันนี้เราจะมาขุดเหมือง ลองดูไปดูดิว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า ได้บ้างเหรอ เฮ้ย โอเค ไฟดับ อ้าว ไฟไม่ดับด้วยวะ อ่ะ ร้อน เฮ้ย ดูอะไร เฮ้ย
อ้าวมีอาวุธใหม่ไหมดาบ
ขุด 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 ดูสิ ใต้บ้านเราจะมีอะไรหรือเปล่า ใช่ มันจะไม่เขียนเสียงรบกวนนะอย่าเสียงเสียงพัดลม และเสียงคนข้างๆ กายชื่อว่า เออ คนที่อยู่ข้างๆก็คือชื่อว่ากาย กำลังดูคลิปอยู่ มันจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อย ไม่อะไม่เล็กอะใหญ่เลยอะ ขุด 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 มืดว่ะ หุ้ย เหล็ก อืม ขุด โอ้โห เจอเหล็ก โอ้โห ไม่ เฮ้ย เดี๋ยวไปตัดตอนที่เราจะขุดเหมือง อือหือ ได้เยอะแยะเลย เออ จะตัดเพื่ออะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ ขุด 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 ปึ๊บ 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 เย็นกดไลค์ กดดีได้ใช่ไหม ปึ๊บ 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 มืดว่ะ โอ้ย วาง วางอะไรเนี่ย เฮ้ย ตึ๊บ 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 ปึ๊บ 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 เฮ้ยเหี้ย ขุดขุด
พวกส้วมมรณะกลับมาอีกแล้ว
<laughs> ไม่ไม่ไปไกลๆสตรีเลย ขุดก่อน
part ที่แล้วพวกคุณได้ดูชักโครกกันหรือเปล่า แล้วถ้าพวกคุณขี้มันอาจจะไม่สวยก็ได้นะ
<laughs>
มันอาจจะมีพยาธิตัวน้อยๆ
ไม่
คุณจะอาจจะไปทำเส้นก๋วยเตี๋ยวอาจจะเป็นได้ แต่ก็ไม่มีใครรู้ เพราะมันเป็นความลับของพวกคุณ แต่พวกคุณอย่าลืมล้างตูดให้เรียบนะ
อย่าบอก ลูกกินข้าวโอ้สิพาน้ำเงยแม่ใส่กินข้าว <laughs> เอามือปัดปาตู
โอ้กินขี้ไหมล่ะ
อะเอาลูกเอามือปัดปาตูแล้วก็ไปกินแดกข้าวไม่ต้องล้างมือ
กินข้าวมันเบื่อแล้วกินขี้ดีกว่า
พนะอร่อยเกิน ขุด โอ้ชิบหาย ไม่เป็นไร ขาตกขาบได้
ไม่ไม่พี่ลิงเขาก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอก
แต่แค่
เขาคุมปืนเป็นแล้วก็เติมเยอะ
แล้วอันนี้นำความรู้
อืม
อันด้อยเดเนี่ยไอ้ต้อยลอย
อันไรหรอ
เออมาให้เรา
แล้วก็ดู สื่อเด็กเงียน เงียนที่สุดในสามโลก
แต่ไปห้องโถงแม่งเลย นี่คือจุด ปักครับ ตึ๊บ อืม เออวันนี้ ของก็ได้เยอะอยู่นะเว้ย <laughs> ใครวะอ๋อ ไม่ต้องทำหรอกใคร แตงโม
อ่า
ทุกคนพอจะรู้จักแล้วนะว่าคือใครอ่ะ ก็คือพี่เต้งไง เฮ้ยขุด ขุด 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 ขุดไป คลิปนี้มันจะอยู่ฟอนนี่ความยาวสิบนาทีนะครับ เปลี่ยน ใช่ไง <laughs> โอ้โห ไม่ไม่เสียงรบกวนอ่า ขอรอเถอะไม่น่าก็จะนิวความยาวคลิปนี้จะยี่สิบนาทีหรือเปล่าพี่กาย
เอาแล้วก็ติดคอ ดูดูดูมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ดูอะไรนะ <laughs>
ถ้าเกิดยังไม่น้ำใจก็ดูอันนี้ได้นะครับท่านผู้ชม
ดูเลย อ่า เนี่ย นี่นี่คลิปเรามีแต่อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ ไม่ ช่องกูติดเรื่องแน่
แตงโม แตงโม แตงโมนะครับอืม
ไม่จออะไรโทรศัพท์อะไรเนี่ย
อร่อยด้วย
โอ้สิบผ่านแล้วไง <laughs> แล้วก่อนนะแล้วทำไมทำไมกลับมาใช้พีเอ็กมาวะ เอ้ยช่างมันเถอะ เอิ่ม พุด
เออท่านผู้ชมทางบ้านก็พิมพ์เกมคอมเมนต์มาให้ผมเล่นนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่มีเกมที่เราจะเล่นแล้ว
<laughs> เกมมาริโอ
ใครมีเกมหนุกๆก็สามารถแนะนำมาได้
เกมมาริโอ
อันนั้นก็เกินไป
อ่ะเกมไหมครับ
ไม่
ฟรีไฟ
ก็กูบอกว่าไงว่ากูไม่มีเกมเล่นกูเลยจะไม่ครับกูจะเออแดกกูแล้ว
เออไม่
เย้ ไม่ครับไม่ครับเอ้พี่เต้ไม่ครับพี่เต้เออ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกนายก็เออแดกอยู่แล้ว
ไม่จะไม่เคยเออแดกอยู่บ้านฉันที่แต่กัญชา
ฮะทำอะไรนะ
ปลาไม่มีอะไร
โอเค
น้องๆทุกคนไม่ได้ยินใช่ไหมใช่พี่ก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ยิน ได้ยินหมดแล้ว ใช่ลองลอง
แล้วกูก็เปิดเผยแล้วสินะว่า ช่อง บี แคส Game เข้าขายกัญชาออนไลน์
โอ้ว้าว ตำรวจตำรวจ นี่ ผู้นายของหน้าตาหน้าตาจะของข้าน่าดู ไม่มีอาหารอะไรเด็ดเอ๊ะมีนี่วะ เด็ดดีครับ รออะไร งำ อะไรเนี่ย ช่องเราเกิดอะไรขึ้น อ่า เกิดอะไรขึ้น
ก็จบกันแล้วสำหรับช่วงเบิร์นตูดดีมีพลัง
โอ
กับ้ ผู้สนับสนุน บีมซี่ขายกัญชาออนไลน์
โอ้ชิ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
อ่า <laughs>
ผมขอลาก่อน
ทำไม ย้ายช่องเราติดเหลืองเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> จะไปซื้อกัญชาจากน้องบีม
โอ้โห ถ้านี่ถ้าผสมถ้าพ่อแม่ใครเป็นตำรวจนี่ฝาก เนี่ย บอกพ่อแม่ให้มันจับไอ้นี่แล้วส่งคนนี้มาด้วย
บอกมาเลยบอกมาเลยเพื่อนมีวิธีรับมือ
คือ
อ่าถ้าเกิดเขาจับเราเราก็ต้องยื่นข้อเสนอให้เขา
เอากระจายเขาเหรอ
ไม่ เราก็บอกว่าคุณคุณ ถ้าเกิดคุณซื้อกระชับผมไปตอนนี้ <laughs> คุณจะได้กำไรสูงเพียง ประมาณขีดละร้อยล้าน
อือหือ
แต่ผมก็ขาดทุนนะ โอเค
โอ้ ขาดนี่
จบไปแล้วแค่นี้ไอ้เหี้ยกูจะไม่พูดเหี้ยอะไรอีกแล้ว
อะไรนะ
พยาธินอนตัวดำ
อ่า เกิดอะไรขึ้นกับช่องเราวันนี้อ่ะ ทำไม อี พี ที่สามมีแต่สิ่งแปลกปลอมพิลึกชอบกล แม้กระทั่งพี่เต้ เฮ้ยพูด พูด พูด เออใช่ ก็ครบสี่นาทีแล้วนะวะถ้าใครชอบคลิปนี้ เออ ลืมไม่ชอบก็ตามเถอะ ก็ต้องกดไลค์ ก็ต้องกดแชร์ เพื่อนี่ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เพราะเราบังคับ และคลิปที่ไม่มีสาระ ขอ จบเพียงเท่านี้ นี้นี้